รวยเร็วขึ้น สิบ เท่า ถ้าเข้าใจสิ่งนี้ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของพลังทบต้น สาม ช่วง พลังทบต้นที่เรียกว่า compound of interest เนี่ย สาม ช่วงเวลา จากนะเนื้อหาเนี้ยมาจากหนึ่งใน mental model ของชาลีมังเจอร์ ของปู่มังเจอร์ของเราว่า เฮ้ย ไอ้คำว่าพลังทบต้นเนี่ย บางครั้งถ้าเราเอามาใช้ในจังหวะที่มันถูกต้อง มันจะสามารถทำให้เรารวยก้าวกระโดด แต่ถ้าเราไปใช้ในช่วงจังหวะเวลาที่มันอาจจะผิดที่ผิดทาง มันอาจจะทำให้เรารวยช้าลง รายละเอียดเป็นแบบนี้ สาม ช่วงที่ว่ามาเนี่ย ผมเริ่มจากช่วงแรก เฟสแรก เฟสแรกเราลองจินตนาการว่าถ้าเรามีเงินลงทุนเพียง สามหมื่น บาท ต่อให้เราลงทุนเก่งมากเลยนะครับ ได้ผลตอบแทนทบต้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็จะได้กำไรจากแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ เก้าพัน บาท ซึ่งเฟสแรกเนี่ย snowball effect หรือจะเรียกว่า compound of interest หรือเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันยังแทบไม่ทำงานเลย เท่ากับเฟสแรกเนี่ย ให้เราเน้นไปที่รายได้จากการทำงาน หรือว่า working income เนี่ยของเราต้องไปเน้นตรงนั้นก่อน จะเรียกง่ายๆว่าเราต้องเน้นในการสะสมเงินต้นให้เยอะก่อน เพราะว่าถ้าเร่งช่วงแรกเรื่องดอกเบี้ยทบต้นมันไม่ค่อยทำงานหรอก แต่พอเราเริ่มทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ เก็บออมมากขึ้นเรื่อยๆ ลงทุนไปด้วยเรื่อยๆ เข้าสู่เฟสสอง เฟสสองเนี่ยเราเริ่มมีเงินลงทุนระดับ สาม ล้านบาทแล้ว เฟสแรกคือ สามหมื่น เนาะ เฟสสองคือ สาม ล้านบาทแล้ว เฟสเนี้ยกำไรจากการลงทุน หรือผมขอเรียกว่า portfolio income มักจะยังน้อยกว่ารายได้จากการทำงาน ที่เรียกว่า working income ส่วน snowball effect เนี่ยจะเริ่มทำงานบ้างแล้ว ลูกบอลที่กลิ้งลงมาจะเริ่มมีความชันมากขึ้น สมมุติเราลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่ากับปีนั้นน่ะเราจะได้กำไรจากการลงทุนเนี่ยจาก สาม ล้านเนี่ยได้มาทั้งหมด หกแสน บาท จะเห็นแล้ว แต่ถ้าใครที่รายได้สูงกว่า หกแสน ต่อปีเนี่ย เฮ้ย แสดงว่าเรายังสามารถหารายได้ได้มากกว่ากำไรของพอร์ตหุ้น แต่พอมาเป็นเฟสที่สาม ซึ่งเฟสเนี้ยถ้าเรามีพอร์ตประมาณสัก สามสิบ ล้านบาท หรือเขาจะเรียกว่า millionaire นะครับ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐเนาะ สามสิบ ล้านบาทเนี่ย บางท่านกำไรจากพอร์ตลงทุนจะเริ่มมากกว่ารายได้จากการทำงาน พอเข้าสู่เฟสเนี้ย snowball effect จะทำงานได้ดีมาก slope จะชันมากขึ้น เวลาไหลลงลูกบอลจะยิ่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และสุดท้ายเนี่ย ชาลีมังเจอร์เนี่ยยังมีแถมไว้เรื่องของ สาม คำแนะนำ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่เราควรหลีกเลี่ยง ที่จะทำให้พอเราหลีกเลี่ยงได้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นเราเนี่ยมันทวีคูณขึ้น หนึ่ง คือค่าบริหารจัดการที่แพงเกินไป หรือว่าจะเรียกว่า management fee ก็ได้นะครับ การที่เราไปลงกองทุนรวมหรืออะไรต่างๆนานาบางอย่างที่ค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไป ก็จะทำให้เราทบต้นได้ช้า สอง คือ brokerage fee ก็คือเนี่ยค่าตัวกลางในการซื้อขาย เหมือนถ้าเราซื้อขายหุ้นบ่อยๆ เทรดหุ้นบ่อยๆ ค่าคอมมิชชั่นที่เราจ่ายก็จะสูงมาก และ สาม คือ รายจ่ายภาษีที่ไม่จำเป็น บางครั้งรายจ่ายภาษีที่ไม่จำเป็นอาจจะหมายถึงการรับปันผลเยอะๆนะ เพราะรับปันผลมาแล้วต้องเสียภาษี แต่ถ้าเราเอาให้มันทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกกับตัวบริษัทไป อาจจะทำให้ snowball effect หรือเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ recap สรุปอีกครั้งนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยสามเฟสของ mental model ของปู่มังเจอร์ของเราเนี่ยนะครับ เฟสแรกเนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าเงินเรายังน้อยอยู่ เราควรจะเน้นไปที่การทำงานให้หนัก หารายได้จากฝั่ง active income เพื่อมาเติมพอร์ต และพอเข้าสู่เฟสที่สอง มันจะเริ่มมีความเริ่มเปรียบเทียบกันได้แล้วว่าเฮ้ยรายได้จากการทำงานกับรายได้จากพอร์ตก็เริ่มสูสีกัน แบบนี้เราก็ยังทำงานอยู่ส่วนหนึ่ง และก็เริ่มโฟกัสการลงทุนมากเพิ่มขึ้น และพอเข้าสู่เฟสสาม คือพอร์ตเราใหญ่พอ ใหญ่พอที่ว่ากำไรจากการลงทุนเรามากกว่ารายได้จากการทำงาน เมื่อนั้นแหละมันจะทำให้ snowball effect หรือพลังดอกเบี้ยทบต้นเราทบทวีคูณ และลูกบอลเนี่ยมันกลิ้งลงมาด้วยความชัน และทำให้ลูกบอล snowball นั้นมันใหญ่ขึ้นมหาศาล ด้วยหลักการอันแสนเรียบง่ายเหล่านี้ ผมเชื่อว่าน่าจะทำให้ตัวผมเอง และคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยสามารถได้พลังได้ใช้พลังเนี่ยของดอกเบี้ยทบต้นได้อย่างถูกต้องตามแต่ละช่วงเวลา ใครมีไอเดียยังไงกับเรื่องนี้นะครับ สามารถกดคอมเมนต์เข้ามา ใครที่คิดว่าคลิปเนื้อหานี้ดี สามารถกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมเล็กๆ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่ฟังกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ